สวัสดีค่ะ กินกับป้าเล็กค่ะ เมนูวันนี้นะคะ ซุปมะเขือค่ะ กินกับดอกมะม่วงหัวแมงวันค่ะ รู้จักกันไหมคะ มะม่วงหัวแมงวัน เป็นมะม่วงป่านะคะ ดอกเขาก็อร่อยดีนะคะ กินกับซุปกับแจ่ว แล้วก็ ป่นลาบ กินได้หมดเลยนะคะ รสชาติของเขานะคะ จะออกเปรี้ยวๆฝาดๆ อร่อย กินกับปลาร้าบองนะคะ สุดยอดเลย แล้วก็เขาจะมีกลิ่นหอมนิดๆนะคะ ใครไม่เคยลองนะ ถ้าถ้าเจอตามตลาดหรือว่าเจอในป่าเนาะ ลองเก็บมากินนะคะ แล้วก็จะมีผักบุ้งนานะคะ นี่เป็นผักบุ้งสดเนาะ ไม่ได้ไม่ได้ต้มไม่ได้ลวกนะคะ แล้วก็ มีปิ้งไก่นะคะ ตีนไก่แล้วก็กึ๋นไก่ค่ะ เย็นหมดแล้ว ฝนตกนะคะ เย็นเร็วมาก กึ๋นค่ะ ซุปมะเขือ ทำเสร็จใหม่ๆยังร้อนอยู่เลย ดอกหัวแมงวัน กับซุปมะเขือนะคะ ไม่อยากเอาจิ้มในถ้วย ถ้าเหลือแล้วเขาจะบูดนะคะ มะเขือจะบูดง่าย อร่อยเข้ากันมากค่ะ เป็นสมุนไพรด้วยนะคะ มีประโยชน์มากทุกคน ลองไปหาข้อมูลดูนะคะ ใน Google อยากรู้อะไรถามพี่กูได้ค่ะ พี่กูตอบให้ได้หมด นี่นะคะ นี่ ซุปมะเขือกับดอกมะม่วง หัวแมงวัน กิน ผักบุ้ง กึ๋นไก่ ฉาบน้ำมันนะคะ กินกับ แจ่วพริกผงอร่อยมากเนี่ยเอาผัดกับปลากระป๋องอร่อย กินกับส้มตำก็แซ่บ อืม อร่อย ดอกอัญชัน แอบมีเพี้ยด้วยทุกคน ต้องดูดีๆนะคะ ขนาดล้างแล้วนะคะเนี่ยล้างตั้งหลายรอบ นี่ อาปากค่ะ อร่อย กินไก่ เหลือไม้สุดท้าย ไม่ค่อยกรอบเท่าไหร่ ไม่ได้ ขี้เกียจรอ เพราะว่าฝนมันพรำพรำ กลัวฝนตกแรง ตั้งแต่เช้าฝนยังพรำไม่หยุดเลย ยอดมะม่วงเอ้ยยอดผักบุ้ง งาม ต้องเอาไปเข้า เตาอบใหม่ ถ้าเขากรอบๆมันจะอร่อยมาก แล้วกินได้ทั้งหมด ปิดท้ายด้วยขนมครกค่ะ เป็นขนมครกสูตรโบราณนะทุกคน อร่อยมาก นิ่ม กะทิแบบว่า อิ่มแล้วนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบคลิป ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจ ทุกไลค์และก็ทุกแชร์ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ